ใครที่เป็นสาวกสายก๋วยเตี๋ยวเนื้อห้ามพลาดคลิปนี้ทีเดียวนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อจินตนานะคะ เป็นร้านดังค่ะ ที่ย่านสะพานใหม่ ณ ตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเครื่องในต้มมาสุกเรียบร้อยนะคะ ทั้งผ้าขี้ริ้วนะคะ
ร้านนี้เป็นสามชั้น
มีเนื้อสามชั้นก็จะตัดเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็มารวมกันไว้นะคะ มีไส้ด้วยค่ะ มีลิ้นแล้วก็เนื้อน่องนะคะ โอ้โห เนื้อลายสวยมาก เนื้อกรอบนะคะ ร้านนี้เนี่ยนะคะ เป็นร้านเมืองลับแลนะคะ จะมีแต่แบบว่าสาวๆทำงานกันทั้งนั้นเลยนะคะ แบบว่าสืบทอดจากกิจการจากคุณพ่อมาเมื่อหลายสิบปีก่อน จนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะคะ เปิดบริการมาตั้งแต่ปี 2499 แล้วนะคะ
ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ มากันที่ซอยพหลโยธิน 54 ได้เลยค่ะ บริเวณปากซอยก็จะมีที่จอดรถนะคะ แล้วก็เดินมาที่ร้านอีกนิดเดียวเองค่ะ ที่นี่น้ำซุปเขาจะไม่มีกลิ่นยาจีนรุนแรงเลยนะคะ จะหนักไปทางกลิ่นข่าค่ะ มันจะช่วยในเรื่องของการดับกลิ่นคาวเนื้อนะคะ ซึ่งเป็นรสชาติโบราณ
เครื่องจากภัตตาคารเลยค่ะ หาตัวจับยาก คุณพี่ขา หนังน่องด้วยใช่ไหมคะ ต้มกันอย่างนี้ปึ๊บปับปึ๊บปับไส้นะคะ กรุบกรับ เครื่องในสารพัดอย่างเลยค่ะ
เนื้อสามชั้น
และดูสิคะ หอมมากๆเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ
เนื้อสามชั้นนี่สุดยอดเลยค่ะ
น่าทานไหม
อันนี้คือลวกจิ้มรวมนะคะ
ค่ะ กรอบกรอบ
เนื้อกรอบนะคะ เรานำมาลวก
อร่อยมาก
กรอบเลยล่ะค่ะ
มันจะเด้งๆอะค่ะ
เนี่ย อุ้ย เลิศค่ะ เลิศ อันนี้นี่นะคะ ตัวเดียวอันเดียวนะคะ ใครชื่นชอบมาได้เลยค่ะ ร้านนี้มีแน่ๆค่ะ โอ้โห น่าทานมากๆ แต่ถ้าไม่อยากจะมาเองนะคะ สั่งไลน์แมนเลยนะคะ เซิร์ชคำว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อจินตนา 2499 ค่ะ